ครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้องป้องไปสวัสดีทุกคนทุกคนเด้อครับ <laughs> มาอะไรครับมาฮอดแล้วครับวัดประสิทธิวรารามนะครับวัดประสิทธิเวชวัดประสิทธิเวชนะครับพี่น้อง ครับ มา ขอพรขอโชคลาภพี่น้องเอ้ย นี่ครับกับเจ้าแม่ตะเคียนทองนะ ครับ มากครับ นี่ครับ อืม ไปไหนแล้ว
ไปไหนก็ไม่รู้เนี่ยหนูก็หาก็ไม่เจอเนี่ย
กลับบ้าน ผมก็จะมาถามอยู่งวดนี้ได้ตัวไหน <laughs> ครับ มาหานะครับ ขอพรครับ เจ้าแม่ตะเคียนทอง ผู้คนเมื่อนี้เป็นไอเขาเรียกว่าเป็นวันดีนะครับวันนี้วันนี้เป็นวันดีพี่น้อง ครับวันนี้เป็นวันดี นะครับ ขอให้มีโชคมีลาภทุกคนนะครับ ขอให้ถูกหวยรวยเบอร์รางวัลที่หนึ่งเด้อครับ นี่ครับ สาธุสาธุเจ้าแม่เลย แม่ตะเคียนทองพี่น้อง เปิดคลิปที่วัดประสิทธิ์นะครับคลองสิบห้า เจ้าแม่กวนอิม เข้าวัดขอพรกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ พี่น้องมาทำบุญนำกันเด้อครับเอาบุญมาฝากพี่น้องทุกคนนะครับ อืม สาธุสาธุสาธุครับ มาไกลครับมาไกลอยู่วันนี้ครับ มาขอพรพี่น้องเอ้ยเอ้าฝนตก โอ้ชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำแล้ว ฝนตกพี่น้องเอ้ยฝนตกบานเลย <laughs> ครับ อืม อืม ฝนตกครับฝนตกห้วย หลวงพ่อให้ เอาซองไปแจกพี่น้อง อืม ครับ ซองพระป่า หลวงพ่อเจ้าว่าท่านให้ไปเอาซองไปแจก ทำบุญ พระประจำวันเกิดคือพระนอน
ใจก็ไม่มี หาไม่ได้คงไปไหน นะ ก็มาตรงจะเปิดอยู่เนี่ยรู้
ทำบุญนะครับทำบุญเข้าวัดทำบุญก่อนรับโชคใหญ่นะครับพี่น้อง นะครับ อืม พาพี่พาน้องมาทำบุญเด้อครับ เออสันวันดีครับ โอ้วัดนี้ครับสงบเงียบครับ น่าเลื่อมใสมากนะครับ รดน้ำมนต์น้ำมนต์นะครับ ที่ทำสังฆทานนะครับ ทำบังสุกุลเป็นบังสุกุลตายพี่น้องมีวัดเดียวที่เฮ็ดได้ครับ ที่ทำแบบนี้นะครับ นี่ มีรอยพระพุทธบาทด้วยนะครับ
ตอนนี้หนูไม่เป็นกระโดดไฟ
ขอให้มีโชคมีลาภทุกคนนะครับเข้ามาดูกันเยอะๆครับกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับอย่าเลื่อนผ่านนะครับ ใครเข้ามาดูจะมีโชคมีลาภทุกคนขอให้ถูกหวยเลยเบอร์รางวัลที่หนึ่งเด้อครับพี่น้องเลย นะครับ อืม ครับเราดีครับ พี่น้องป้องไป ครับฝนตกบรรยากาศดีมากเลยฝนตกครับอย่างแรงเลย นะครับ ฝนตกลิ้นลิ้นเลยพี่น้องฝนตกลิ้น ปล่อยๆครับฝนตกปล่อยๆไม่ได้ลิ้น นะครับ นี่ครับต้นโพครับ ต้นไอ้เจ้าแม่ ตะเคียนทองนะครับ นี่เสด็จพ่อนะครับเสด็จพ่อเสด็จเตี่ยนะครับ ของเก่าแก่นะครับ จำวัดนะครับ วันนี้เป็นวันไอ้ที่วันสำคัญวันหนึ่ง ครับ คือวันวันอะไรวันหวยออกวัน นะครับวันนี้วันหวยออกพี่น้อง แผงลอตเตอรี่นี่เต็มหมดเลยครับ บางท่านก็หมดแล้ว กลับบ้านกันหมดแล้ว คนที่ไหนไม่กลับก็ยังคนยังไม่กลับนะครับ นะครับ โอเคครับผมเอาบุญมาฝาก พี่น้องทุกคนเด้อครับขอมีโชคมีลาภด้วยครับ เออคลิปนี้ขอฝากไว้แค่นี้เด้อพี่น้องเด้อขอ กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เด้อพี่น้องเลยนะครับ สวัสดีครับ